ทำไมรอบนี้ โอ้เอ้ยไอ้ป๊อป
เฮ้ยเสียงเฮ้ยตัวใหม่ว่ะแป๊บนึงอย่าเพิ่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 ง
เราต้องเอาไอ้ภูมิเข้าจุด
เฮ้ยมากูมา
This is paradise.
วันนี้เราอยู่ใน map อะไร อันนี้เราอยู่ map อะไร
ว่าอะไรและดันเออ
Fresh sure
Yes sir
2,000 years later.
ไหวไหมเนี่ยบอม
ขนาดเข้ายังแหลกเลย
แอดออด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 แอด
ออสแอดปะ ออสแอดอะ ซื้ออะไรดี
โอ้ซื้อได้ด้วยว่ะ
โอ้ยมีอยู่100ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยเฮ้ยแนะนำให้ซื้อไอ้สีแดงไว้อะเผื่อห้อง อันนี้ฟาร์มตังได้ดีมาก ซื้อไปสักหนึ่งอันกันเนี่ย โอเคมาซื้อหมดละไม่มีตังค์ละหมดตูด
อ่ะ
<laughs> ทำไมไอ้ภูมิเป็นอย่างเงี้ย
ได้คีย์การ์ดแล้วอ่ะ
เปิดเลยกดนี่กดนี่กดนี่
เป็นฮาบิบี้
กดนี่กดนี่ เขาทำแอนิเมชันดีว่ะเกมเนี้ย เกมนี้น่าจะคล้ายๆดอเลย ไม่ อย่าเรียกว่าคล้ายน่าจะเหมือนกันมากกว่า เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ภาพนี้สวยกว่าวะมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ โอ้ยทำไมมันกระตุก
เฮ้ยเดี๋ยวนะนั้นกล่องอะไรอะ เดี๋ยวหัวใจมันแจ่ม
มันเป็นกล่องที่ตอนนี้เองซื้ออะ
อ๋อมึง เอาไว้ที่
ซื้อแล้วไปเก็บ
แอดออด
มันกระตุกอย่าง
แอด มันเบอร์อะไรพี่อยู่ได้ไหมพี่จะได้โทร
เฮ้ยโอ้ย ดวงดีมากับดวง เฮ้ยอย่ารีบเดินดิอย่ารีบเดินใจเย็นใจเย็น
Nice
ออดแอดออดแอดออดแอดออด
หยุดออสแอดกันเพื่อนหยุดออสแอดกัน
ถ้าไฟกระพริบนี่มึงรีบเข้าตู้เลยนะครับผม
เข้าใจไหม เราต้องหาคีย์การ์ด อีกแล้ว
แป๊บนึง มันจะรู้ได้ไงว่ามันจะมา
ไฟกระพริบ
ไฟกระพริบ
แล้วก็ฟังเสียงดีๆมันจะกรีดร้อง
ไล่กับพูซี่
เอ้ยโย เดี๋ยวมันติดเหลืองเลยพูดเลยระวังด้วยด้วย
พูซี่ที่หมายถึงแบบ ขี้กลัว
อ๋อ
อ๋อ
เยอะ nice nice nice
แอป
แอบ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 
กูไม่มี โอเคได้ละได้ละ
Rip bro
กูโดนกูเข้าผิดห้องอ่ะเลือดกูเหลือ45กูว่าไม่น่าใช่กระพริบจริงว่ะ
เออเหี้ย
หลอกไอ้ มาเร็วมาเร็วหาเจอไหมเนี่ย
กูออกแล้ว
มี
ระวังด้วยนะระวังด้วย
ยาไหมกูต้องการยา
ระวังด้วยมันมีปลาหมึกก้มก้มก้มไว้ก้มหัวไว้ก้มหัวไว้ อย่าไปมองมัน
อยากได้ยากูไม่มี
อ่ะเอาไป เดินมาสิไปไหนกันนะ
ไหน ไหนมึงอยู่ไหนโอ้ shit
เอ้า อ่ะเอายาไป
thank you
ไฟกระพริบ
โอเคปิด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 
เฮ้ยไฟกระพริบ
ไปละ
ปิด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 
แอบละ
ไปแล้ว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 ไอ้สัสกด E ไม่กด
ไม่เป็นไรปอมที่แอบเยอะ
Man I'm cook man I'm cook
เอาดีมึงตายแล้วเหรอ
เออเหี้ยแม่งกด E ไม่เข้า
จริงเหรอ
เกมเหี้ย
ปอม นี่เพิ่งเริ่มอีกแล้วนายตายแล้วจะเริ่มใหม่ไหมหรือไง
ใช่
ช่างแม่งไอ้เหี้ยมึงไปเลย
นั้นมึงก็ดู
มึงใครก็ได้ stream ไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ยมัน spectate ได้นี่มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้สนุว่า
เดินมาละเดินตรงมา
กูติดกับไอ้เชี่ยนี่ตาสามตา bro is yapping
โอ้ shit สองห้อง
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เรียบร้อยห้อง อีน้องสนุมา
มันจะสแกนผมว่า <laughs> ต้องการยาด่วนเลย จะตายแล้ว ฉันต้องการกล่องยาด่วน ไม่งั้นฉันจะตาย นี่ไงเจอคีย์การ์ดแล้ว
แอนิเมชันเขาทำดีมากเลย
เออเขาทำดีมาก
ครับครับ อืม
มันเอาอีกแล้ว
เอ๊ะของกู <laughs>
โอ้ยทำไมเสียงมันมาอีกทางนึง มันโหเกือบตาย
โอเคปลาหมึกปลาหมึกมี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 
รู้แล้วเดี๋ยวแค่อย่าไปมองมันก็พอ
ไปห้องต่อไปยัง
ไปแล้ว แต่ตอนนี้ต้องการยา ต้องการยา
Spectate อยู่
โอ้ย I need medic medic อุ๊ย50 บาท ต้องรีบหายาด่วนหายาหายา ยา
สเปคเทใครเนี่ยไอโอ้ shit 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 shit
โอ้ bro ไอโอ้จะตายแล้วจะตายแล้วไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่ามองอย่ามอง ไม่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 
กู มึงอยู่ไหนเนี่ยกูไปไม่ได้ประตูมันปิดอ่ะ
กูตาย
แล้วกูไปไงเนี่ยไอ้แค่ประตูมันปิดอ่ะ
โอเคเราเริ่มกันใหม่
เออ
take สอง take สอง take สอง ทำไมรอบนี้ โอ้เอ้ยไอ้ป๊อป
โอ้ตัวใหม่ว่ะนั่งอย่าเพิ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 ่ง
เราต้องเอาไอ้เข้า
เฮ้ยมาโฟมาบอ
อ้าว
มัน
อ้าว
มันดีดอะมัน
โอ้ยเหี้ยจบ
ไอ้เสือมึง
ดีดอะ
เลยสัส
ตายเลย
อะไรวะไอ้เสือยืนดีตายเลยอ่ะ
ไม่มันก็มันเราจะต้องเอาจุดวงกลมเข้าไป
เออแล้วไอ้เหี้ยแม่งเลื่อนไปสุดขอบ
เออเลื่อนมาไม่ทัน
โอ้
เออไอ้เหี้ย
ก็พยายามแล้วนะ แต่แบบ
Be prepared next time. Shut up.
เอาไงต่อดีเพื่อน โอเคมันเล่นกันต่อ <laughs> นั่นเกือบต่อ
Yo guy, the code is right. If you wanna win, the game is on us.
แค่เรามองตาแค่เราสบตาเราก็รู้ใจกันแล้ว
อืม
What the fuck?
เลบิสตึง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  ตึง
I want hate. Give me hate now.
เอ้ยอ๋อเออตึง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 
Oh my god, I want to go.
What the
<laughs> ไอ้เจ
2,000 years later.
อืม
Speed Run Gaming
ไอ้ควยเหี้ย ไอ้เหี้ยกูใช้คอนโซลอยู่แม่ง เว้ย
เข้าท่อดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ตกใจ
What's up, baby girl?
เอ้ย
ไม่น่าดีไม่น่าดีไม่น่าดีเข้าละ
อ้าว
<laughs> You dead
Oh man. Oh man.
dead dead
มีท่อมีท่อ
No.
ภูมิมีท่อ
ไปเข้าท่อไปเข้า ไปเข้าท่อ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 
ได้อะ
มันม
ได้ดิ
ดูลอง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 ดูก็ดีกว่าไม่ดี
องเห็นท่อบ่
มันเข้าแล้วเนี่ย
ไม่ปอมมึงอยู่ไหน
กูอยู่ในท่อ
มึงว่ามันมาจริงเปล่าวะ
มันอยู่ไหนวะ
โม
ไอ้เหี้ยโมไอ้สัตว์ แม่กูว่าตกใจ
โอเคได้คีย์การ์ดละ
Open the freaking door
เดินนี้แกดอก
bro
อยู่ไหนเนี่ย
ฉันบอกอยู่ว่าฉันถ่าย
ไอ้ซุนัว
YouTube นะเดี๋ยวมันก็ติดเหลือกันหมดแล้วมันก็แดง
เออเหี้ยทำไม
ซัวซุนัวหายไปไหนซุนัว
ตรงนู้นอยู่ไหนอ่ะ
เปิดประตูมาห้อง10ละไอ้น้อง
ไหน
เอ้า
ไม่พวกเองพวกกูงงอยู่ว่าไอ้ปอมอะท่อไหน
ไหนวะ
ท่อไอ้ยาวๆเขียวๆใช่ไหม
เอออ๋อนี่ไงเจอแล้ว
มืดจุงเบย
Like your skin
ตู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 
ตูด อ้าวไอ้สัตว์
มาไงเนี่ย
เออมาไงไอ้เหี้ย
ออกไปเลย
กูออกแม่งละ กูออกละ
โอ้เปียก
อัลลอฮ์
อัลลอฮฺอักบัร
ใครตายวะ
กู
กูไอ้เจ๊
ตายกูเหี้ย
โอ้ไม่นะ
ถามมาได้ไงว่ามีใครตายไหม
แสดงว่าฉันต้องเป็นเดอะแบกกันสินะ ฉันจะต้อง ทำทุกอย่าง
Like
ฉันจะต้องลงคนเดียว
chain together
โอ้ย
อัลลอฮ์วักบาอัลลอฮ์
เออ
ออดแอดออดแอดออดแอด
โอ้ย มันไปไม่ได้อ่ะมันติด
อัลลอฮ์อัลลอฮ์วักบาอัลลอฮ์วักบาอัลลอฮ์วักบา
แล้วพวกนายก็ทิ้งฉันให้เหลือฉันคนเดียวเนี่ย
ก็ฉันตายแล้วอะ
ฉันตายแล้ว
โอ้มันมี2ห้องแหละเจ ขวาร้ายซ้ายดี
ไอ้อย่างขวาร้ายซ้ายดีงั้นกูเข้าขวา ได้ป่าวะ เรียบร้อย
ตายเลย
ไม่น่าใช่
ไปนะครับทุกคนออกเกมเลย